ร้อนชิบหาย โอ้ย ตาย ควันอะไรวะ อะไรวะเนี่ยหนาวชิบหาย พวกเราก็อยู่เรื่อยเลยชอบเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็มาใส่เสื้อหนาวกันมันเปลืองไฟ
นี่หนูก็เพิ่มแอร์เป็นยี่สิบเก้าแล้วนะคะพี่ มันยังหนาวอยู่เลยค่ะ
ช้าที่สุดแล้วเหรอ โอ้ยเฮ้ยถึงขั้นแบบจุดไฟผิงกันในออฟฟิศเลยวะเนี่ย สรุป แอร์นี่มันแอร์อะไรวะเนี่ย
แอร์มาเวลค่ะพี่
แอร์อะไรนะ
แอร์มาเวลค่ะพี่
แอร์มาเวลนวัตกรรมแอร์สัญชาติไทยเพื่อคนไทยจากประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีกับศูนย์บริการทั่วประเทศระดับสากลพร้อมประกันสูงที่สุดอุปกรณ์ไฟฟ้าประกัน ห้า ปีคอมเพรสเซอร์ประกัน สิบสอง ปี แอร์มาเวลแอร์แบรนด์คนไทยเย็นจับใจต้องแอร์มาเวล ไม่ไหวแล้วไปก่อนดีกว่าเอา น้ำแดงแข็งหมดแล้ว